ค่ะอันนี้ก็เป็นรากผักชีนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำนะคะตำค่ะตำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วอีกที่หนึ่งคือแยกไว้ อันนี้จะเป็นกระเทียมอย่างเดียวนะคะ กระเทียมตำค่ะ ค่ะแล้วก็จะมาเริ่มทำนะคะ ก็จะใส่น้ำมันตอนแรกเนี่ยก็จะใส่ น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เอาไว้โรยหน้า ค่ะเหลืองแล้วค่ะ ก็ไปตักพักแยกไว้นะคะ เอาสีประมาณนี้ค่ะก็เนี่ยน้ำมันที่เราเหลือจากกระเทียมเจียวนะคะ เราก็ เอา รากผักชีกระเทียม พริกไทยดำนะคะ ที่เราตำ ก็ใส่ลงไป คือหมูกระเทียมไอตัวนี้มันทำได้สองอย่างนะคะ ก็คือว่ามันทำได้แบบการทอดกับแบบผัดนะคะ อันนี้แหม่มจะทำแบบผัด ค่ะพอหอมแล้วนะคะ ก็จะใส่หมูนะคะ อันนี้แหม่มจะเป็นหมูหมักนะคะ หมูที่หมักไว้ ถ้าเราชอบแบบทอดเนี่ยก็คือว่าเราต้อง คลุกเคล้ารากกระเทียมผักชีพริกไทย แล้วก็คลุกแป้งนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำมันหอย ซอสปรุงรสแล้วก็ น้ำปลานะคะคลุกแป้งแล้วก็ทอด แต่นี่แหม่มทำแบบผัด ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึง เพราะไม่ได้ใส่เยอะมาก เพราะว่าเราปรุงรสชาติในหมูไปแล้ว ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ค่ะแหม่มก็เอาประมาณนี้นะคะ ให้พอมีน้ำแฉะๆนิดหน่อยนะคะคลุกข้าวจะได้อร่อยนะ แล้วแหม่มก็จะใส่อันนี้ค่ะต้นหอม ปิดไฟแล้ว แค่นี้เองค่ะ ให้เขาหอมหน่อย แล้วก็สวย นี่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวไปตักราดข้าวกันค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ กระเทียมนะคะ ที่เราเจียว ไปอีกทีหนึ่ง จะได้มีความกรอบด้วยของกระเทียม
เช็ดปากให้คุณลูกค้าก่อน เอ้ยเย็น เช็ดปากกันนะคะ กินข้าวอ่ะ ไหนพร้อมหรือยังคะลูกค้า เออ นั่งโต๊ะพร้อมเลย พร้อมแล้วเหรอมาเดี๋ยวแม่ยกให้กินนะเอ้ยเช็ดอุ๊ยอุ๊ยเอ้ยเอ้ยเช็ดปากกัน เช็ดปากก่อนแลบลิ้นด้วย ค่ะ คุณลูกค้ามีเพจแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตาม กันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายยังไม่เป็นค่ะหนูเพิ่ง6 เดือนค่ะ